ความเชื่อส่วนบุคคล คราวที่ลงเรือไปโบสถ์เก่าจมน้ำ วัดวังวิเวการาม บางคนเรียกเมืองบาดาล ระหว่างเรือแล่นได้จับองค์พญานาคที่ข้อแขน และทำการโอนบุญให้ท่าน เหตุไม่มีบังเอิญค่ะ อยู่ดีๆคนขับเรือก็จอดเรือเฉยเลย อยู่เหนือโบสถ์นะคะ ใต้น้ำ เห็นหลังคาโบสถ์ลำไรลำไรอยู่เลยค่ะ เราก็นึกว่าเรือเสีย ไม่ใช่ เขาบอกว่าธงที่ปักเป็นตำแหน่งว่าใต้เนี้ยเป็นโบสถ์ส่วนหนึ่งที่จมน้ำ เพื่อกั้นไม่ให้เรืออื่นขับชน เราเลยรีบจุ่มแขนสัมผัสท่านพญานาคที่อยู่ในใต้น้ำ คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราได้ใส่กำไลท่านพญานาคมานะคะ เราก็เชื่อว่าจะมีพญานาคอยู่ที่ใต้น้ำนะคะ ก็เลยรีบจุ่มแขนนะคะ ที่มีกำไลท่านพญานาคเนี่ยค่ะ ลงไปที่ใต้น้ำนะคะ แล้วก็รีบสวดพระคาถาจักรพรรดินะคะ แล้วก็โอนบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพญานาค แล้วก็วิญญาณทั้งหลายที่อยู่ใต้น้ำนะคะ ให้เขาได้รับส่วนบุญนี้นะคะ น้ำเย็นมากๆเลยนะคะ และคงศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะอยู่เหนือโบสถ์ เรารีบควักน้ำเสมือนน้ำมนต์มาพรมหัวและตัว แล้วก็ของสามีด้วยนะคะ จากนั้นก็ขอพรจากท่านนะคะ อิ่มเอมใจไม่น้อยเลยนะคะ รุ่งขึ้นอีกวันก็จะตักบาตรพระ9องค์ที่สะพานมอญค่ะ ก่อนที่จะตระเวนไปไหว้พระที่อื่นๆต่อไปค่ะ พูดถึงวัดวังวิเวการาม วัดใต้น้ำนะคะ ก็เป็นเรื่องประวัติว่าเป็นวัดเก่าที่สร้างขึ้นเป็นร้อยปีแล้วนะคะ โดยหลวงพ่ออุตตมะนะคะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งสังขละบุรี ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมสูง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย มอญและกะเหรี่ยงในแถบนี้นะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2527 ค่ะ มีการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนเขาแหลม ทำให้น้ำท่วมพื้นที่หมู่บ้านและก็วัดเดิม จนต้องย้ายไปสร้างวัดใหม่ค่ะบนที่สูง วัดเก่าจึงจมอยู่ใต้น้ำ และกลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าทึ่ง โดยในช่วงหน้าแล้งนะคะ จะสามารถเห็นซากโบสถ์เก่าโผล่ขึ้นมาให้เราได้ชมค่ะ ว่ากันว่านะคะ หลวงพ่ออุตตมะค่ะ มีความเกี่ยวข้องกับพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธศาสนา บางตำนานก็เล่าว่าท่านได้รับการคุ้มครองจากพญานาค และในบางพิธีก็มีการกล่าวถึงการเชื่อมโยงกับพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ วัดจะจมอยู่ใต้น้ำแต่ความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อท่านหลวงพ่ออุตตมะและพญานาคก็ยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ สำหรับท่านที่อยากไปเที่ยววัดวังวิเวการามนะคะ อยู่บ้านวังกะล่าง อำเภอสังขละบุรีค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ใกล้กับชายแดนไทยพม่าค่ะ ห่างจากอำเภอเมืองกาญจนบุรีไปราวๆสัก 220 กิโลเมตรค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ทางวัดจะมีแค่กุฏิศาลาแล้วก็สำนักสงฆ์เพียงเท่านั้นนะคะ ในประวัตินะคะ ส่วนชื่อวัดหลวงพ่ออุตตมะก็เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันขึ้นมาค่ะ เมื่อก่อนนั้นนะคะ วัดวังวิเวการามนะคะ จะตั้งอยู่บนเนินสูงที่เรียกว่าสามประสบ เป็นจุดที่แม่น้ำสามสายคือแม่น้ำซองกะเลีย แม่น้ำบีครี และแม่น้ำรันตีไหลมารวมกัน ต่อมาในปี 2505 นะคะ ได้รับอนุญาตจากกรมการศาสนาให้ใช้ชื่อว่าวัดวังวิเวการาม ในตอนนั้นก็ตั้งชื่อตามอำเภอเดิม คืออำเภอวังกะสังขบุรี แต่ต่อมาถูกรวมเป็นกิ่งอำเภอ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอำเภอสังขละบุรี กาญจนบุรีเมื่อปี 2508 ค่ะ รวมถึงต่อมาได้มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งน้ำในเขื่อนนั้นจะเข้าท่วมตัวอำเภอสังขละบุรีเก่า รวมทั้งวัดนี้ด้วย เลยได้ทำการย้ายวัดค่ะมาอยู่บนเนินเขาแทน ส่วนวัดเก่านี้ก็จะจมอยู่ใต้น้ำก็ราวๆหลายสิบปีค่ะ เหลือเพียงซากปรักหักพังของวัดเท่านั้นค่ะ สำหรับการเที่ยวชมโบสถ์ค่ะ วัดวังวิเวการามนั้นถ้าอยากจะเดินเข้าไปชม ความสวยงามแบบให้เห็นกับตาเลยนะคะ แนะนำเป็นช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมค่ะ เพราะน้ำในแม่น้ำจะลดลงมากจนสามารถเดินเข้าไปในโบสถ์ได้ แต่จะเห็นแค่ส่วนของกำแพงด้านนอกโบสถ์นะคะ ไม่มีส่วนหลังคาโบสถ์ให้เห็นอีกแล้ว แต่ภายในผนังโบสถ์ยังพอจะได้เห็นนะคะ ลวดลายศิลปะแบบมอญให้เห็นอยู่บ้าง เป็นลายของซุ้มองค์พระพุทธรูปที่จะอยู่ตามผนัง แต่ก็มีหลายส่วนนะคะที่หลุดหายไปบ้างค่ะ ส่วนช่องประตูหน้าต่างของวัดก็ยังเห็นร่องรอยกรอบของซุ้มประตูหน้าต่าง เป็นลวดลายปราสาทยอดแหลม บริเวณด้านนอกโบสถ์จะเห็นเศียรพระหัก วางไว้ภายในก็จะยังคงมีรูปถ่ายของหลวงพ่ออุตตมะให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชา แต่ถ้าใครได้ไปในช่วงฤดูหนาวหรือฤดูฝนไปแล้วนะคะ การชมวัดใต้น้ำน่ะก็จะทำได้เพียงแค่ล่องเรือไปในบริเวณใกล้ๆกับโบสถ์เท่านั้นค่ะ ถ้าโชคดีนะคะก็อาจจะเห็นผนังโบสถ์บางส่วนโผล่พ้นน้ำ แต่ถ้าในฤดูน้ำมากก็อาจไม่เห็นเลยก็ได้ค่ะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติบางคนน่ะจัดเป็นทริปค่ะ ดำน้ำเพื่อดูโบสถ์ใต้น้ำก็มีค่ะ แม้ว่าวัดวังวิเวการามจะเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวเพียงแห่งเดียวค่ะ แต่ฤดูในการท่องเที่ยวกลับแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ในแต่ละฤดูก็ชมความงดงามได้ต่างกันไป ถ้าได้มาครบทุกฤดูคงจะสนุกมากเลย โดยเฉพาะราคาเรือนะคะ ไปวัดใต้น้ำนั้นจะคิดราคาประมาณ 300-600 บาท ใช้เวลาไปกลับ 45 นาทีโดยประมาณ แนะนำให้แชร์กับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆนะคะ จะได้ราคาถูกค่ะ ส่วนการเดินทางมายังอำเภอสังขละบุรีนั้นจะผ่านอุทยานแห่งชาติเขาแหลม สะพานข้ามแม่น้ำรันตี โดยผ่านตัวอำเภอสังขละบุรี แล้วข้ามสะพานซองกะเลีย จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสะพานไม้ ไม่นานก็จะถึงสะพานมอญค่ะ จากนั้นก็สามารถติดต่อขอเช่าเรือได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ที่ร่วมเสียสละเวลารับฟัง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอขอบคุณเนื้อหา ภาพ AI จากแอปต่างๆ ใช้สำหรับมาประกอบเนื้อเรื่องเท่านั้นเองนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบุญทั้งหมดนี้นะคะที่ได้ทำบุญมาที่วัดแห่งนี้ขอมอบให้แด่นะคะ ผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ขอจงมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆตลอดไปด้วยเถินสาธุ